วันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเพื่อนหนู วันนี้เพื่อนหนูเลี้ยงส้มตำอร่อยมาก ชื่อร้านว่า
บ้านแม่กาแฟสด
ร้านอะไรไม่รู้ บ้านแม่กาแฟสด แต่ขายกาแฟได้วันละแก้ว
ค่ะ
ดูบรรยากาศภายในร้านที่ใกล้จะเจ๊งกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่ ร้านก็ดูดีอ่ะ แต่ไม่รู้อ่ะ นี่คือเพื่อนหนูเป็นเจ้าของร้า
ลูกค้าตายหมดแล้ว
น สังเกตว่าเคาน์เตอร์ใหญ่มาก แต่ไม่มีอะไรขายเลย ที่นั่งอยู่นี่ก็ไม่ใช่ลูกค้านะจ๊ะ เป็นหลานจ้ะมาช่วย ไม่รู้จะมาช่วยทำไม เพราะก็ไม่มีคนอยู่แล้ว คือชาเขียว ของอร่อยที่สุดในร้านนะจ๊ะ